เฮ้
เออเออ
เฮ้ย
ตะหลิวอยู่ใส่
น้ำมือ
อยู่น้ำมืออาที่บ่ได้คือหยังหูบ่
ก่อนมันแสบดีเลย ยังครับ
อันนี้คือผงนัวใส่สามกำมือ
โอ้โห
โอ้
มันหงหลายแสบหลาย
ใส่ลงไปใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยบ่แสบเลย
ไปซ่อมบ่
สับ
เอาไปซ่อมบ่
อืมเป็นตะคีน จักรยานอู้โธ่ สาวเนี่ยเห็ดสาวเนี่ยเป็นคนเห็ดเลย
จ้าต้องเห็ดแซ่บเลย เห็ดแซ่บจ้า
เฮ้ย
โอ
บัวบัวกระสากับมีอยู่เด้
้
เชฟเขาบอกบ่ตำ
สูตรอ๋อสูตรสูตรร้อยสูตรร้อยเฮ็ดจังซี่มันมาเฮ็ดจังซี่ล่ะสูตรร้อยอ่ะ
สูตรเชฟ
สูตรร้อย
สับสับสับวางลงเลย
อ่ะทำไป เทใส่เลยใช่ไหมอันดับแรกพริกเหรอ
คนสวย คนสวยทำอะไรก็อร่อย
ต้องพริกก่อนเหรอ
ใส่พริกก่อนเลย
ใส่พริก อ๋อสูตรอ๋อเพื่อดับคาวนะ เบิ่งครับ
คือว่าใส่น้ำเต็มหม้อ
คือสิบ่เดือดง่ายใส่เต็มหมด
เป็นบ่
กระทะโตเนี่ยผมเห็นไปหลายช่องมาก
เห็นบ่
ล่าสุดไปอยู่กับพ่อใหญ่กระทะห้าง
เฮ้ย
แม่นว่า
แม่นตัวนี้บ่
นั่น
แม่นบ่คะคักเลยแม่นคักเลย้
แม่นบ่ครับ โอ ย
ว่า
กระทะหมานกระทะเงินล้านซื้อมาไปเจ้าบาทนี่
เก้าร้อยมั้ง
ก็เคยซื้อมาไปให้ไอ้ไฟเล่นน้ำหรอวะ
พอแล้วไป โมแมนว่าไปนะทอด
ซ่อมไว้ซ่อมไว้
เอ้จะเหมือนสิวไม่เห็นปะ
ซ่อมไว้ต้มไว้
ซื้อมาเฮ็ดซื้อมาเฮ็ดอีหยังหูบ่ ซื้อมาเฮ็ดแคบหมูขายสมัยแต่ก่อนเฮ็ด
อ๋อของเจ้าซื้อมาเฮ็
อ๋อ
แคบหมู
ดเชฟหมวนบ่ครับ
แม่น
อันนี้ผมมีซื้อให้ไอ้ฝ่ายซื้อมาไว้หยังตีซ่อม
ซ่อม เนี่ยไป
บ่เวลาตกนรกไปก็สิได้ใช้งานจริง
สถานการณ์
บ่ได้ขึ้นสวรรค์จะคนออกอยู่นี่
ซ่อม
นรกซ่อม
ซ่อมไว้เราเพิ่งไล่ไปหาผู้อยู่พุ่นน่ะ
ต้มเจ้าสุกเลยได้นั่นนอนเขาไปนอนขดนั่นสุก
ยมทูต
แล้วว่าอัน
เลยได้นั่น
ไฟตัวติดหยังแน่แล้วว่าอ๋อตัวมีปิ่นต้นยิ้วกับกระทะว่าซั่นอ๋อตัวมีปิ่นต้นยิ้วกับกระทะว่าซั่นบ่อันถางไว้แล้วบ่ต้นยิ้วนั้นมื่นบ่แล้วว่าซั่น
บ่ต้องถางไอ้คนไปก่อนซุ่มหมู่หูจักกันกับเจ้าละเออไปก่อน
ต้น ต้นรูดบ่แล้ว ไล่มาบอกแล้วว่าบ่ปานใดว่าซั่น
เยอะอันนี้หูยังบ่เนี่ยอันนี้ใบม่วงเด่น
ใบเอื้อใบมง
ใบส้มมงเนี่ย
ใบส้มมงคือเอาส่วนส่วนมากแกงใส่เห็ดจะอร่อยมาก
ใส่ยังกระแสบสมมันสมแสบ
ถ้าใบส้มลมอ่ะ
บ่หูเด้อมึงสมลมเป็นยังไง สมลมเลย
ใบส้มลมน้อยๆส้มกินได้
บ่ กินได้นะ
เล่ากับเว่าไป
แมนที่เขายอง
นั่นน่ะ
ใบส้มลมบ้าน
อันนี้ก็บ่รู้อีกละบัดนี้
บ้านกูเรียกส้มลมอ่ะคอมเมนต์มาไม่เชื่อ แถวมุกดาหารเอื้อนใบส้มลม
ใส่ลงเลยจ้า
โอ้
เอาเลยจ้ะ
โอ้ย
โอ้ยน้ำบ่ท่วมไก่เลย
ตาหลิว น้ำหน่อยไปบ่นี่
น้ำบ่ท่วมไก่เลยทำไมเป็นอย่างนั้นคน
กระทะ กระทะแต่ว่า
ตาหลิว
อยู่ใส่
น้ำมือ
อยู่น้ำมือ
อ่ะพอ โอ้ควัน
เดี๋ยวเอามะเขือเทศลง
โอ้โห
ใส่ลงไป
ผักอะไรนะ
ส้มมงใส่ลงไป ใส่ลงไป
โอ้โห
ส้มมง
มันสมแมันบ่พักพักกันนี่
เนียน
นี่บ่บ่เคยกินเลยนี่
และ และสมนวดกับแกงเฮ็ดนั่นเองอันนี้ล่ะ
ต้มเห็ดเข้ากับอันนี้ล่ะใส่
อืมส้มมง
น้ำปลาลงไป
ค่ะ
อืม
ไอ้ไฟใส่น้ำปลาสูตรเจ้าด้วย
อ้าวใส่ลงไป
อันนี้เหนียว
เหนียว
พอแล้วมันสีเค็ม
ให้เราปรุงให้เราปรุง
ยัง
แล้วปรุง
มื้อนี้เป็นสูตรของเพิ่นเลยเพิ่นมายามเฮาไอ้เพิ่นเฮ็ดให้เฮากินพร้อมเอ้
นี่ นี่
ย
ไอ้ไอ้
ต้องวาน
จะมีลูกสาวหรือมีลูกลูกลูก
โอ้ยลูกสาวสองสาวคนน่ะสมใจบ่พี่น้องจ๋า
ป้าไปสวัสดีครับโอ้มึงจะเร็วเนาะมึงเนาะบอกโอ้มึงเร็วเนาะ
มาลูกเขย
ไปน้ำกันแหละเนาะ
อ่าก่อนสอง
ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดก
เออต้ม
สูตรไม่ยีสน
สูตรบ้านๆอืม
ป้าแดงไม่ยสอน
เมียน
นี่ฮะน้ำคอนๆเนี่ยมันแสบดีเด้
ขาดขาดอีกบ่ได้คือหยังหูบ่
อย่างครับ
อันนี้คือผงนัวใส่สามกำ
โอ้โห
โอ้
มือ
มันโหดมากผมตัว
ตกใจเบิดใส่แห้ง ตกใจเลยพี่น้อง
ใส่สามกำมือพี่น้องจ๋า
ใส่หลายแสบหลาย
ใส่ลงไปใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยบ่แสบเลย
อือหือ
เราก็จะเอามาอยู่กระทะหนึ่งเราจะเอาไปทำกับข้าวแจกเด็กน้อย
สุดยอด
ก็เดี๋ยวต้มเองบ่คะหรือหรืออันนี้ค่ะ
ปลาแดกต้มเองจ้ะ
ต้มเองมันพี่น้องคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทับพี่ ชิมเบิ่งคนสวย
ส่วนก็
จองเลยคนปากกว้างดี
คนละซ้อนกับ
อืมเอาซ้อนชิม อืมแซ่บบ่
แซ่บแห้งค่ะ
อยากกินอีกบ่
อยากกินอีกอยู่ค่ะ
เดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้กินอยากกินอีหยังบอกเด้อ
เมนูต่อไปอีกอย่างค่ะ
ต้มยำปลาช่อนบ่
ต้มยำปลาช่อนอืมหอมมากเลยค่ะ
ปลาคอปลาคอ
แอน
ปลาคอใหญ่
อ่าฝากช่องเลยค่ะพี่
จ้าช่องนภัสนภัสเด้อจ้าเด้อเชฟกระทะใหญ่นภัสนภัสเชฟกระทะใหญ่จ้ะฝากติดตามนะจ้ะ
ช่องยังค่ะ อืม ฝาก ฝากฝากทุกคนนะคะไปกดติดตามเพจของพี่เขาด้วยนะคะทุกคนค่ะ
อ่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ